ผู้ชายสองคน อันนี้เพลงอะไรวะพี่ เอ้ยเล่นเลย พี่ตำเล่นเลยพี่
คนเดียวในตอน สักคน
เลยลองลอง ไม่ฟังเพลงพี่เบิร์ด
ทุกคน แสน
แสนดี
จริงใจ
No โอ้ยมาแล้วพี่ รักเองเจ็บเองก็อยู่ยังคนไม่มีแฟน
เรียกว่าอะไรนะครับ
ว้า ว
Smoked salmon grill
Cucumber
Cucumber แสดง ว่ามีแตงกวา
cucumber roll
เบอร์
Cucumber
และ อะไรคือสีน้ำตาลด้านล่างเหรอครับ
เป็น pineapple chutney ค่ะ เป็นเหมือนเอ่อ
อ๋อ
โอ้ชิ
เขาผสมกับไวน์แล้วเขาก็ไปผัดอะ
โอ
อ๋อ้อุ้ย
โอ้
น่ากิน
สวยแล้วน่ากินแต่เกลียดแตงกวามาก
ฮะเกลียดเหมือนกันแตงกวาแต่คิดว่ากินได้
อยู่ข้างในเลยอันเบอเริ่มเลย
ถ้า ถ้ามีแซลมอนหุ่มเนี่ยกินได้
คิดว่ากินแตงกวาได้ลองต้องลองดูต้องชนะความกลัวของเราดู
อืมอือหือเสียงมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบ ดึงออกได้ไหมเนี่ย
อะไรวะ นี่ลองลองลองกินเถอะกินเถอะ ใส่เลยเพื่อน
เฮียมันมีน้ำเปล่าด้วย
อืม
Work ไหมล่ะ เป็นไง มันต้องคำเดียวกลื้มเลยป่ะ ถึงจะ work
ผมพยายามให้มันคำเดียวอยู่
ใช่ไหมมันถึงจะแบบครบเครื่องอ่ะ อ่าถ้าไม่
อื้อหือ
work ก็ อย่าฝืน
ไม่แตงกวาแตงกวาแตงกวา
work ไหม
เดี๋ยวเราต้องใช้วิธีการ
คือรสชาติมัน work อยู่แล้วแต่คุณแต่คนกินอ่ะอาจจะไม่ work
อย่างนี้เอาอร่อยกว่าเยอะเลย
คนคนกินไม่ work เป็นไง
สุดยอดอร่อยมาก
หอยปลาสอยนะป่ะ
ขอบอร่อย
หอยปลาสอย
ลองกินดูพี่ ไม่รู้สึกเลยว่ามีแตงกวาอยู่ในนั้น
ยิ่งแตงกวาในพวกข้าวมันไก่นะแอะ
เออจริง
เย็นเนาะเฮ้ยไม่ได้เลย
แซลมอนเป็นแซลมอน
ได้อะมันไม่ใช่แตงกวา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแต่เฮียว่า match นะกับแตงกวาแซลมอนนี่
เอ้ยแต่ผมว่าอันนี้ไม่ match เลยพี่
กับแตงกวา
อันนี้ผมผมอันนี้เถียงกับหลายคนมากๆเลยสับปะรดบนพิซซ่า work ปะ
work ว่ะ
นั่นไง เจอคนอย่างนี้อีกแล้ว
อ่ะ
นะ
เวลาถั่วงอกอยู่ใน ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ๊ยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
มัน
ใช่อันนี้อันนี้
มันไม่ควรมาอยู่ใน
ใช่
ถ้าเป็นผัดถั่วงอกไปเลยอร่อยมันอยู่ในผัดไทยโอ้ใช่
อืมแต่ในก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหมือนกัน
พออยู่ในก๋วยเตี๋ยวมันไอ้
อ่าทุกคนมีมีสิ่งที่เกลียดกลัวเฮียไม่ชอบทิชชู่เปียกในห้องน้ำเป็นโรคอะไรไม่รู้เวลาเห็นทิชชู่เปียกถ้าไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ
ทิชชู่เปียก
เวลามีแบบ
ยังไง
อ่างล้างหน้ามันจะเปียกๆแล้วจะมีทิชชู่แบบยู่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ เฮียจะทนไม่ได้อ่ะแล้วแบบ
อ่าอ๋ออ๋อ
อ่า
เข้าใจเข้าใจ
มันไม่ work อ่ะอ่ะเกลียดกลัวอะไรเกลียดกลัวอะไร
เครื่องบินไงพี่
จริงว่า
จริงครับ
เพราะอะไรอ่ะเอาเอาเอาสาเหตุหลักเลยที่เรากลัว
มันผมกลัวว่าผมเคยประสบ ภัยบนอากาศนะพี่
เหรอ
คงเออกับล่วงก็เลยไม่กล้านะ
จริงเหรอ
แต่เดี๋ยวขากลับนี่กลับไงนะ
เครื่องบินครับ
โว้
ต้องจัดสักเพลงแล้ว
กลับอะไรนะกลับอะไรนะ เบนจามินกับเครื่องบินซะหน่อย
โอ้ย
feel มาไหม feel มาไหม
จัดจัด feel มันไม่ค่อยมาวันนี้
มาไหมมาไหม เฮ้ยอย่ายมอย่ายมเอา
มันยังไม่มา
feel ยมยมออกมา feel ยมยม
ขวดน้ำไม่พอ
อย่า
哇塞呀！我我我我哇！心塞用麦呀！
ปล่อยความรู้สึกออกมา
心松难呀！
มันคือความปวดร้าว
哇！
ภาษาไทยป่าวะที่ฟัง
วันเชีย
มันคือความว่างเปล่า
หรือความเหงาอ่ะ
อีคู
มันคือความหวั่นไหว
นี่คืออะไรนะครับ
กูแปลแปลภาษาให้มันฟัง
Fresh spring roll แล้วก็ deep fried spring roll
อ๋อ
อ้าวอาหารมาครับ
เอาเอาอาหารมา
พักเบรกโฆษณาแป๊บนึงครับผม
เอาพักเบรกครับพักเบรกพักเบรกพักเบรก มามามา
โอ้ยน่ากินมาก
โอ้
ฝั่งนี้ให้เลย
โอ้ยยกให้ด้วยอีกคน
ฝั่งนี้ ผมให้ฝั่งนี้แล้วกัน มันคืออะไรเนี่ยพี่
ปอเปี๊ยะผัก นี่คือคำแปลภาษาไทยหรือว่าเรียกอย่าง spring roll
Spring roll
สปริงโรลนะครับ ผม
spring roll นะ
อ้าวเฮ้ยมีสองชุดว่ะ
อุ๊ย
อ้าว
เราติดเพลงไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่น
ได้ครับได้ได้ได้พอแล้ว
คงไม่อยากเล่นแล้วครับเห็นหน้าตาอย่างนี้
อือหือ
เครื่องบินบ้าง
เห็นพี่เฮ้ยการบินไทยมันมาด้วยเหรอพี่
มึงจะเปลี่ยนสายการบินในบอยจะเปลี่ยนอีกแล้ว เครื่องมันขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหม
เห็นป่ะ ลงอย่างนี้ขึ้นทางโน้น
แต่ว่าเกาะนี้ลงยากนะเนาะมันลงไม่ได้อะแล้วมันไปตกอยู่ตรงเขาอะ
นี่สมุยเหรอ
เหรอ
ใช่
พยายามกินแบบผู้ดีแล้วไม่
แล้วมีภูเก็ตด้วยสองที่เลย
work กินยาก
จริงไหมเนี่ย อ้าว
ขอโทษนะผมใช้มือได้ป่ะ
อืม
เฮ้ยแต่ใช้มืออร่อยสุดแล้ว
เหรอ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อืมกัดร่วมกัดร่วม
ลวกปาก
Chicken คงไม่ได้มาแบบเป็นแบบ
สุดยอด
ตัวนะ
อันนี้คืออะไรนะแรม เหรอ
lamb lamb
แรมครับแกะ
lamb เชเลอะไรนะ
พี่ยงขอบคุณครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะ lamb เชเล
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แลมเจเรเป็นขาแกะ
lamb เชเล
รัมจูรี
มันเป็นภาษาอะไรครับ เชเลเนี่ย
ฝรั่งเศส
โอ้
โอ้
yeah
นี่อะไรครับ
ซีบาร์ค่ะ
โอ้ คุณฉันครับ มาชุดใหญ่เลย
อือหื
โอ้โห
อ
สุดยอดอ่ะ
ซีบาส ไปดูดีมากเลย ออกมาแล้วครับ
โอ้ยเว้ยนี้น่ากินจริง
นี่อะไรอ่ะ
น่ากินหมดแหละทั้ง เห็นไก่แล้วอยากงาบสักนิด
อันนี้เป็ดครับ
ลักกี้อ่ะ
สลับกันไหม
Chicken roulade ค่ะ
อะไรนะครับ
Chicken roulade ค่ะ
Chicken roulade
แฟบ
โอ
โอ้้
ย
ย into the max
โอ้ยจ้าบจริงๆจ้าบจริงๆ
พี่มันสอดไส้อะพี่ไก่มัน
ว่ะ
พีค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 
กินแล้วบอบไหวแล้วเนอะ
อืมโหระพาด้วย
เริ่มเละแล้ว
อืม
แป๊บบอกแป๊บบอก
ตามแล้วไม่ไหวละ
จ้าบอ่ะ
อร่อยมาก
ตากูแล้วล่ะ โอ้ยมันยากมากจริงๆ
เฮ้ยข้างล่างแบบเป็นเป็นมันหรือหรือเป็นอะไรไม่รู้
เป็นเป็นเห็ดมันวะพี่เอ้ยไม่ใช่เห็ดมันไอ้
มันเลยเฮ้ยหวานหวานมากต้องกินไว้ต้องกินอันล่างด้วย
แครอทมันอะ Sexy lady โอ้